12 นักษัตรมารู้จักสัตว์
ครับ สวัสดีครับ ผมครูยศ ปกรณ์ณัชญ์เกษีสังนะครับ วันนี้เรามาพบกับวิชาประวัติศาสตร์นะครับ ระดับชั้นป.3 นะครับ ก็ขอสวีดัสสวัสดีปีใหม่นะครับ กับ ท่านผู้ปกครองแล้วก็นักเรียนชั้นป.3 นะครับ เมื่อปีที่แล้วนะครับ เราก็ได้เรียน รู้นะครับ ช่วงปิดโควิดไปช่วงระยะหนึ่งนะครับ วันนี้คุณครูอยากจะทบทวนนะครับ ให้นักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับ นักษัตรนะครับ นักษัตรว่าปีใหม่ปีนี้ปี 2564 นี้ นักษัตรคืออะไรนะครับ จะเป็นยังไงนะครับ อยากจะให้นักเรียนจดจำนะครับ ปีนักษัตรชวดฉลูขานเถาะมะโรงมะเสงมะเมียมะแม วอกละกาจอกุลนะครับ มีนักษัตรอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวให้นักเรียน มาเรียนรู้นะครับ จากวิดีทัศน์บทเพลงนี้นะครับ ก่อนจะเรียนรู้นะครับ มาทราบวัตถุประสงค์ของการเรียนรู้ก่อนนะครับ เชิญเลยครับ
12 นักษัตรมารู้จักสัตว์ 12 ตัว ชวดหนูฉลูวัว ขานเสือเถาะกระต่าย มะโรงงูใหญ่ มะเสงงูเล็ก มะเมียมา มะแม่แพะ วอกลิงระกาไก่ จอสุนัข กุ่นหมู 12 นักษัตรมารู้จักสัตว์ 12 ตัว ชวดหนูฉลูวัว ขานเสือเถาะกระต่าย มะโรงงูใหญ่ มะเสงงูเล็ก มะเมียมา มะแม่แพะ วอกลิงระกาไก่ จอสุนัข กุ่นหมู จอสุนัข กุ่นหมู จอสุนัข กุ่นหมู
ครับเป็นอย่างไรบ้างครับกับบทเพลง 12 นักษัตรนะครับ สนุกไหมครับ ได้สาระความรู้นะครับ หรือเปล่านะครับ ตอนนี้คุณครูอยากจะทดสอบ ความรู้ จากที่นักเรียนศึกษามานะครับว่า ปีนักษัตรทั้ง 12 นั้น มีสัตว์อะไรบ้างนะครับ ให้นักเรียนเขียนมานะครับ ปีชวดนักษัตรอะไร ฉลู สัตว์อะไร ขานเถาะมะโรงมะเสงมะเมียแมสัตว์อะไรนะครับ ให้นักเรียนนะครับ เขียนลงมานะครับ ใส่ใบงานแล้วก็ถ่ายภาพมาส่งคุณครูนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็จบคลิปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
12 นักษัตรมารู้จักสัตว์ 12 ตัว